สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอสอนการใช้งาน Microsoft Excel นะคะ ในคลิปนี้จะไปสอนวิธีการคำนวณหาค่างวดผ่อนบ้านนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาด มีคนปล่อยบ้านเยอะ อยากได้บ้านไว้อยู่สักหลังหนึ่งนะคะ ช่วงนี้บ้านกำลังถูกเลย ก็อยากจะคิด เอ๊ะ เราจะผ่อนไหวไหมนะคะ ซึ่งปกติเราต้องไปให้แบงค์เขาคำนวณให้ใช่ไหมคะว่า เอ๊ะ อ๋อ ซื้อบ้านหลังหนึ่ง4ล้าน ดอกเบี้ย 5.5% ต่อปี ต้องผ่อนชำระ 20 ปีนะคะ เราต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะ จะได้ไปยื่นกู้ได้ถูก ก่อนอื่นคุณก็สามารถสร้างสูตรคำนวณหาค่าผ่อนชำระต่องวดนะคะ ต่อเดือนได้ว่าอยู่ที่เท่าไหร่ ดูจากตัวอย่างข้อมูลตรงนี้นะคะ บ้านราคา 4 ล้าน ดอกเบี้ย 5.5% ต่อปี ผ่อนชำระทั้งหมดนะคะ ปกติเขาจะคิดเป็นเดือน แต่เราจะใส่เป็นปีไว้ 20 ปี เงินดาวน์ 10% เราก็ใส่สูตรหาเงินดาวน์ก่อนเท่ากับ เอาเงินต้นนะคะ ค่าบ้านตั้งคูณด้วย 10% ก็คือ 400,000 บาทนะคะ ได้เงินดาวน์ละ ทีนี้ก็มาใส่สูตรคำนวณหาค่างวด สูตรคำนวณหาค่างวดเราจะใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่า PMT ก็เปิดเข้าไปเท่ากับ แล้วก็ PMT เปิดวงเล็บ PMT ตรงนี้ย่อมาจากคำว่า payment นะคะ ก็คือการชำระเงิน ซึ่งจะเป็นฟังก์ชันในกลุ่มของ Finencial หรือการเงิน เขาจะมีการคำนวณอัตโนมัติให้ แต่เราต้องใส่ argument ให้ถูกต้อง ก็คือจะใส่ rate ก็คือดอกเบี้ยนะคะ n per ก็คือ number period ก็คือระยะเวลานะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ กี่เดือน PV ก็คือ present value คือเงินต้น แล้วก็ FV ก็คือ future value ก็คือเงินที่เหลือในอนาคต type ก็คือการชำระ นี่เราก็มาเลือกก่อนอันดับแรกก็คือ rate rate ก็คือดอกเบี้ยตรงนี้ก็คลิกที่ดอกเบี้ยเลยค่ะ แต่ฟังก์ชันต้องการดอกเบี้ยเป็นรายเดือน เพราะฉะนั้นเราต้องมาหารด้วย 12 ด้วย แล้วก็ใส่คอมมาต่อเดือนเนี่ย 5.5% หาร 12 ได้เท่าไหร่นะคะ argument ต่อไปก็คือ n per นะคะ number of periods ก็คิดเป็นเดือนเหมือนกัน แต่เราใส่เป็นปีไว้ก็คลิกที่ 20 ปีต้องนำมาคูณด้วย 12 แล้วก็ใส่คอมมา มาถึง argument ที่ 3 ก็คือ PV present value ก็คือเงินต้น เงินต้นก็คือราคาค่าบ้านหักกับเงินดาวน์แล้ว แล้วก็เอานี้ตั้ง แล้วก็ลบด้วยเงินดาวน์นะคะ ก็จะได้เป็นเงินต้นที่เหลือที่ต้องผ่อนชำระนะคะ ก็ใส่คอมมาปิด FV ค่าคงเหลือในอนาคต ซึ่งจะเป็นค่ามูลค่าในอนาคต ซึ่งเราจะให้คงเหลือนะคะ จากการผ่อนชำระ เราไม่ใส่ก็ได้ หรือจะใส่ศูนย์นะคะ ก็คอมมาผ่านไปเลยไม่ใส่ จนมาถึง argument สุดท้ายนะคะ end of the period กับ beginning of the period หมายถึง end of the period ก็คือปลายงวดนะคะ เราผ่อนชำระปลายงวดกับ beginning of the period ก็คือต้นงวด ปลายงวดกับต้นงวดดอกเบี้ยมันจะต่างกันนะคะ ต้นงวดดอกเบี้ยก็จะถูกหน่อย ปลายงวดดอกเบี้ยก็จะแพงหน่อย คิดว่างั้นนะ แล้วก็เลือกเป็น ขอเป็น ต้นงวดแล้วกันใส่เลข1ไปนะคะแล้วก็ปิดวงเล็บ จบ ฟังก์ชัน argument ตรงนี้นะคะ PMT ค่าต่างๆที่เราใส่ไปตรงนี้ ดูจากสีตรงนี้ได้ค่ะว่าเป็นค่าอะไรบ้างจากนั้นก็กด enter ปุ๊บ ได้มาแล้ว 24,000 แต่เป็นเงินดอลลาร์ก็คลิกตรงนี้นะคะแต่ทำไมมันเป็นวงเล็บเป็นค่าติดลบ ก็มันเป็นเงินที่เราจ่ายออกอะค่ะมันจะเป็นค่าติดลบมันจะอยู่ในวงเล็บแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากเห็นวงเล็บนะคะก็คลิกที่สูตรแล้วก็ใส่เครื่องหมายลบ ไปหน้าค่าของ PV ตรงนี้ แล้วก็ใส่เครื่องหมายลบแล้วก็ใส่ วงเล็บนะคะ แล้วก็กด enter ก็จะได้ค่างวดเป็นเงินบวกแต่ว่ามันยังเป็นดอลลาร์อยู่ก็คลิก เลือกเป็นคอมมาอย่างเดียวนี่คือเงินที่เราต้องชำระนะคะในแต่ละงวดก็คือ 24,000 บาท โอ้ยจะเอาเงินที่ไหนมาผ่อนทำงานเดือนละ 40,000 ผ่อนบ้านเดือนละ 20,000 ก็หมดละเราบอกอุ้ยเอาแม่ ถ้าเกิดว่าไม่ต้องดาวล่ะไปหาซื้อบ้านที่เขาบอกว่าดาวศูนย์น่ะ โหดาวศูนย์ก็ยังผ่อน สูงมากนะคะโหค่าบ้านหลังละ4 ล้านแพงไปนะคะผ่อนเยอะ ขอบ้านหลังละ3 ล้าน 7ละกันนะคะก็37 3,700,000 บาท ผ่อนเดือนละ 22,000 22,000 ก็เยอะถ้าเกิดเราไปเปลี่ยนแบงค์ไปหากู้แบงค์ที่มันดอกเบี้ยถูกๆหน่อยเอาดอกเบี้ยร้อยละ 4.5 นะคะอาจจะมีบางแบงค์ที่ปล่อยกู้ถูกเห็นไหมเราก็จะผ่อนน้อยลงนะคะมันก็ยังเกิน 20,000 อยู่ดีบอกว่าขอผ่อนสัก22 ปีได้ไหม แก้เป็น22เห็นไหมคะก็เดือนละ 19,000 จะเห็นว่าในสูตรนี้นะคะตรงนี้ก็คือข้อมูลที่เรานำมาคำนวณหาค่าในส่วนของ PMT ตรงนี้เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะคะว่าเราต้องการ จะดูอะไรมันปรับเปลี่ยนได้ตลอดอะนะคะเปลี่ยนราคาค่าบ้านเปลี่ยนดอกเบี้ยเปลี่ยนจำนวนปีนะคะ หรือเพิ่มเงินดาวไหมอะไรเงี้ย ถ้าบอกว่าเพิ่มเงินดาวแบบโอ้โหดาวเยอะหน่อยนะคะเปลี่ยนเป็นเพิ่มเงินดาวเป็น 15% นะคะจะได้ผ่อนน้อยๆเนี่ยเราก็จะผ่อนน้อยลงเห็นไหมคะ นี่คือการนำเอาฟังก์ชันการเงินนะคะ ฟังก์ชัน PMT มาใช้ในการคำนวณหาข้อมูล ข้อมูลตรงนี้เป็นการคำนวณที่ถูกต้องตามหลักของวงการธนาคารก็คือ มีการคำนวณแบบลดต้นลดดอกนะคะ ตามระยะเวลา ถ้าคุณไปซื้อบ้านเนี่ย ถ้าคุณใส่สูตรคำนวณหานี้เสร็จ ถ้าไปยื่นกู้ธนาคาร แล้วยื่นตามข้อมูลนี้ไปเนี่ย เขาก็จะคิดมา ในการผ่อนชำระใกล้เคียงแบบนี้แหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดก่อนเองได้นะคะ จะได้เตรียมเงินในกระเป๋าได้ถูกว่าจะต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ จากนั้นค่อยไปติดต่อธนาคารแล้วซื้อบ้านกัน นะคะ ก็จบการคำนวณหาค่างวดผ่อนบ้านแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆต่อไป จะได้มีกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆนะคะ สวัสดีค่ะ